เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่ใน map Blox Fruits กันอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ชุดผมก็เปลี่ยนไปนะฮะ ดูหล่อเท่ขึ้นเยอะเลย ก็มีหูกระต่ายด้วยนะฮะ ที่ผมได้มาเนี่ย โอเคนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนการได้โซนะฮะ โซรุนั่นเอง แล้วก็ฮาคินะฮะ แล้วก็แกปเปิลก็ฮาคิสังเกตนั่นเองนะฮะ เราจะดูกันนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนกันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ โอเค เราก็จะไปกันเลยนะคะ คราวนี้เราไม่ต้องซื้อเรือละ ได้เปลี่ยนเป็นผลแสงไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันดับแรกนะฮะ ก็คือเราจะต้องบินไปที่เกาะหิมะนะฮะ อันนี้จะเป็นที่ซื้อแกปโบแล้วก็ฮาคิเกาะ แล้วก็โซรุนั่นเองนะคะผม โอเค เราจะบินไปเลยกันดีกว่านะฮะ อยู่ที่เกาะหิมะนั่นเอง ไม่ใช่ผิด บินไปเลยครับ เราก็ลงมาเลยนะฮะ ตรงนี้นะคะผม โอเค เราก็ต้องมาดูถ้ำตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นถ้ำเนาะทุกคน มันจะกล่องอยู่นั่งเก็บก็ได้นะทุกคน ก็เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ มันก็จะมี ลิลลี่อะไรนะ เลลลี่อยู่นะฮะ นี่เลยครับทุกคน เก็บเปิลนะฮะ แล้วก็ ฮาคิก่อนนะฮะ แล้วก็โซรุนั่นเองนะฮะ อ่ะ แล้วผมก็จะทำให้ดูนะคะโซรุนะ เพราะว่าโซรุผมยังไม่ได้ซื้อ เปโป้ก็จะเป็นการกระโดดแบบนี้นะฮะ ก็ฮาคิเกาะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ปุ๊บนะฮะ ตอนแรกมันจะเคลือบแค่ตรงนี้ก่อนนะ แต่นี้ผม เรียกนะ ทำจนมันเป็นเลื่อนขั้นแล้วนะทุกคน โอเค แล้วเราก็จะพาไปซื้อฮาคิสังเกตนะฮะ ก็ถามว่าโซรุมันเป็นอะไรนะคะ โซรุมันเป็นการวาร์ปนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเกาะลอยฟ้าก่อน โอเค ผมขออนุญาตฆ่าตัวตายนะ เพราะว่าจะได้กลับไปเกิด ก็คือเกาะลอยฟ้าข้างบนนะฮะ นี่นะคะ ตรงนี้ ให้เราเดินมาเลย เดินมาเลย เดินมาเลย บินได้ก็บินไปเลยนะฮะ จะไวกว่า ปุ๊บ บินไปเลย โอเค ตรงนี้ก็จะมีเอ่ออุซบอยู่นะฮะ อุซบ อ่ะอ่ะ เราจะลองคุยกับเขาดู นี่นะฮะ เรากดแท้งแล้วก็ซื้อไปเลยนะฮะ อ่า แล้วที่ผมซื้อไปแล้วไง มันก็จะเช็ค stat ได้นะคะว่าที่สังเกตเราไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ เนี่ย ก็ถ้าไอ้นี่มันจะกดให้ซื้อได้นะฮะ ก็คือต้องมีตังค์นะคะ ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นนะฮะ ประมาณนั้นนะ เราถึงจะมาซื้อได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ